อะไรวะเพื่อนเกิดมายังไม่แก่เลยแต่หลังค่อมและ
น่าจะเป็นกูนะเพื่อนตอนนี้อายุ20และปวดหลังชิบกาย
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรวะ
กุ้งไงเพื่อนเกิดมาปุ๊บหลังค่อมปั๊บเลย
โอ้ยปวดหลัง
แล้วมันอะไรไม่มีขนวะ
มันฝรั่งมันแก้วอันนั้นมันก็มีขนนี่หว่ามันอะไรวะเพื่อน
มันยังเด็กอยู่ ใช่มันยังเด็กอยู่มันก็เลยไม่มีขน
ใช่แล้วมันเด็กๆอยู่ไอ้น้องเอ้ย
มึงคิดอะไรเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานกินคนได้แต่มันไม่มีลิ้น
ตัวอะไรวะกินคนได้แต่ไม่มีลิ้นเนี่ย
ก็จระเข้ไงเพื่อน
เดี๋ยวจระเข้มันก็มีลิ้นไม่ใช่เหรอ
มีลิ้นเพื่อนแต่มันใช้งานไม่ได้มันไม่สามารถใช้ลิ้นมันกระดกไปมาได้
เฮ้ยความรู้ใหม่
พริกอะไรเล็กที่สุดวะ
พริกขี้หนูสวนมั้งมันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะน่าจะเล็กที่สุดละ
ไม่ใช่วะ
แล้วพริกอะไรวะ
พริกป่นไงป่นละเอียดกลายเป็นผงเลยอ่ะมึงอยากได้เล็กกว่านี้อีกไหม
เอากูก็นึกว่ามึงถามเป็นเม็ด
อะไรเอ่ยเวลาเรายืนมันห้อยเวลาเราเดินมันแกว่ง
เอ้ยมันอยู่ระหว่างขาด้วยใช่ไหมเพื่อนฉันรู้แล้วฉันก็เลยจะตอบว่าฮะ
แขนไงเพื่อนเวลาเรายืนอ่ะมันก็จะห้อยอยู่กับตัวเราเวลาเราเดินมันก็จะ